เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Game of the Year กันนะครับ ก็ใน Game of the Year ปีนี้นะครับ ก็มันมีดราม่านะครับว่าเกมที่ควรจะได้มันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เออ นั่นก็คือเกม Black Myth Wukong นั่นเองอะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเหตุผลต่างๆ นานา แล้วก็ เอ่อว่าทำไมเกม Black Myth Wukong ถึงไม่ได้ ส่วนตัวเนี่ยผม ผมขอเป็นกลางนะคือ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ผมก็คิดว่าเกมไหนได้มันก็ได้หมดนะครับ เพราะว่าเออมันดีทุกเกมเลยที่เข้าชิงรางวัลในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ประมาณนั้นอ่าฮะแล้วทีนี้นะพี่มันมีดราม่าอะไรเหรอครับ ผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับก็คือแฟนเกม Black Myth Wukong เนี่ยเอ๊ะเขาคิดว่าอืมเกมเขาควรได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยอ่า ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ เอาจริง Black Myth Wukong เนี่ยมันเป็นเกมที่มีกระแสค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่ากระแสเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เกม Black Myth Wukong เนี่ยได้ Game of the Year นะครับ เพราะว่าเกณฑ์ตัดสินของ Game of the Year เนี่ยมันไม่ใช่มาจากผู้เล่นของเรานะครับ มันมาจากทีมงานนู่นของฝั่งเอ่อ Game Award นู่นแหละครับอ่ะทีนี้เนี่ยผู้เล่นอย่างเราเออ ทีนี้เนี่ยผู้เล่นอย่างเราเราเนี่ยคือมันมีสิทธิ์ที่จะแบบโหวต Game of the Year ไหมมีนะครับต้องบอกว่ามีนะ คือสิทธิ์ของผู้เล่นของเรานะครับที่จะได้โหวต <laughs> ที่จะได้โหวตอ่า Game of the Year เนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับคือแบบมันมีส่วนร่วมคือ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือจากผู้เล่นทั้งหมดทั่วโลกนะเออแล้วอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากไหนครับอ่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่านะครับอ่าอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมาจากสื่อนะครับสื่อเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของไทยเราก็มีนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเอ่ยชื่อได้ไหมของพวกพี่ๆ Online Station อะไรประมาณเนี้ยเออประมาณนั้นนะครับมันจะมีอยู่ สาม สื่อที่เป็นของไทยนะครับก็ของต่างประเทศก็อย่างที่เราเห็นกันก็จะเป็นพวกเอ่อ ไอ จี เอ็น ที่มันชอบอวยแบบ แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแบบฝั่งขวาจัดฝั่งซ้ายจัดประมาณนั้นก็แล้วแต่นะครับคือเขาเอา ตัดสินเกณฑ์การตัดสิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับมาจากสื่อแล้วทีนี้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากไหน มันมาจากทีมงานครับทีมงานของ Game Award ที่อยู่ในตัวงานนั่นแหละครับคือเขาก็จะวิเคราะห์ว่าเกมนี้มัน มีดียังไงแบบ graphic design อะไรประมาณนี้นะครับ graphic design ดีไหมอ่าแล้วก็เล่นกับครอบครัวดีหรือเปล่าเอ่อแบบเล่นกับครอบครัวแบบเขาเรียกอะไรเกมไว้ใช้สำหรับเล่นกับครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยอ่าแบบว่ามันเข้าถึงได้ทุกบุคคลหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาไว้ใช้สำหรับตัดสิน Game Award นะครับนั่นแหละครับแล้วผู้เล่นอย่างเราเรานี่คือมีสิทธิ์ออกเสียงประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โห มันก็อาการหนักอยู่นะสำหรับ Game Award คือ Game Award นะครับผมผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยคือดูไว้เป็นสีสันซะมากกว่านะครับคือ Game Award เนี่ยต่อให้เกมนั้นเนี่ยจะได้รางวัล Game of the Year นะครับก็ใช่ว่าจะเป็นเกมที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็อย่าง Black Myth Wukong เนี่ยคือเขาขายได้ประมาณเกือบ สามสิบ ล้านชุดแล้วก็ไม่รู้ว่าทะลุหรือยังนะฮะ แต่เขาก็ไม่ได้ Game of the Year นะครับแต่ว่าในตัว Black Myth Wukong หรือว่าเอ่อผู้พัฒนา เขาเนี่ยคือได้เงินไปเยอะแล้วเพราะว่ายอดขาย สามสิบ ล้านชุดนะครับ คือ สามสิบ ล้านชุดเนี่ยใช่ใช่ว่าจะน้อยนะมันเยอะนะ <laughs> คือมันคิดมันเกินกำไรไปแล้วอะประมาณนั้นนะครับ แล้วทีนี้เนื้อหาต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือ เอ่อผมเนี่ยได้มีโอกาสไปดู Game of the Year นะครับในปี สองพันยี่สิบ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็เป็นการส่งท้ายปีพอดีเลยนะครับ ก็ตอนผมนั่งลุ้นนะ โอ้โห ผมพูดว่า Wukong Wukong เอาจริงๆก็อันนี้คือวงเล็บนะ อันนี้คือส่วนตัวแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นเกม <laughs> เป็นเกมเมอร์ที่ชอบเล่นเกม Dark Souls นะครับ สังเกตที่ช่องผมได้ผมก็จะทำเกี่ยวกับซีรีส์ Souls ค่อนข้างบ่อยนะครับ เออแบบ ซึ่งเกม Black Myth Wukong เนี่ยมันก็ไม่ถึงกับ Souls จ๋าๆประมาณ <laughs> ขนาดนั้นนะครับ คือคือต้องบอกว่ามันเป็นเกมแอคชั่นมากกว่า อ่า คือความ Souls ของ Black Myth Wukong เนี่ย ถ้าเปรียบเสมือน Elden Ring เนี่ย Elden Ring จะอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า Sekiro เนี่ยก็เป็นเกม stealth แล้วก็เป็นเกม Souls ด้วย คือ Sekiro เนี่ยก็ผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับความ Souls แต่ Black Myth Wukong เนี่ยผมให้ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเกม Souls เพราะว่าคือ Black Myth Wukong เนี่ยมันมีความยากอยู่หน่อยครับ แต่ว่า ความรู้สึกที่เราเล่นไปอ่ะ อันเนี้ยมันมันก็สนุกนะ เออกราฟิกมันก็สวย แต่ว่าจะถูกนับเป็นเกม Souls ด้วยไหม ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ เพราะว่าความยากง่ายของแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเกมแอคชั่นซะมากกว่านะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมเนี่ยเลยได้มีโอกาสที่จะไปไปดูนะครับ ผมก็เชียร์แบบ Black Myth Wukong ได้ไหมได้ไหม เพราะว่า ผมก็ไม่คิดว่าจะมีเกมอะไรที่มันมาฮิตเข้า Black Myth Wukong แล้วล่ะ เพราะว่ามันมันไฮกันทั่วโลก เพราะว่าเอ่อประวัติของ Black Myth Wukong เนี่ยคือมันโดนสื่อ ไอ จี เอ็น ใช่ไหมโจมตีที่โดน Sweet Baby เนี่ยอ่าเรียกประมาณ เจ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะขอเข้าไปเป็นที่ปรึกษาอ่าในเกมไอ อะไรนะ Black Myth Wukong นะครับ คือ woke ไม่ woke เนี่ย เอาจริงนะ มันมีพวกเกมครับ เพราะว่ามีชายกับหญิงใช่ไหม ทีนี้เนี่ยมันจะ balance ไหม หรือว่ามันจะเอียงไหมอะไรประมาณเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับตัวพัฒนานะครับ แต่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือ ถ้าเราเอา woke เข้าไปเนี่ย แล้วเราให้แล้วเราให้พวก Sweet Baby เนี่ยเข้าไปยุ่งย่ามนะครับ ส่วนใหญ่เกมนั้นนะมันจะพังอย่างเช่นตัวอย่างเอ่อง่ายๆเลยก็ Concord ไม่ก็ Assassin's Creed อันนี้ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องบอกบอกไม่ได้ว่า Assassin's Creed มันยังไม่วางขาย ต้อง Outlaw ปะ Outlaw น่ะใช้ทุนสร้างเยอะ แต่ว่าไม่คืนกำไรเอ้ย ไม่ไม่คืนทุนเลยอันนี้คือมัน confirm แล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นอ่าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยรุ่งครับ มันเลยเห็นภาพจำว่าการมีเอ่อไอ้บริษัทนี้เนี่ยเข้ามายุ่มย่ามเนี่ย มันเลยให้ทำให้เกมมันไม่สนุกหรือพังนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะผมก็ได้มีโอกาสนั่งดูนะครับ ว่าผมก็เชียร์ว่า Wukong นั่นแหละ ไอ้ทีเนี้ยพอเขาประกาศ Game of the Year มานะครับ เกม Astro Bot ผมนี่แบบ What เกมอะไรอะ <laughs> พี่ไหนว่ามึงเนี่ยดู Game of the Year แล้วพวกเกมเนี่ยสมมงสมควร อันนั้นมันเป็นก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะรู้จัก Astro Bot นะฮะพอมันประกาศ Astro Bot มานะครับผมก็เกมอะไรวะทำไมมันทำไม Wukong มันไม่ได้วะอะไรประมาณนี้เออผมก็เข้าไปหาศึกษาดูว่า อ๋อ Astro Bot เนี่ยมันอยู่ใน PlayStation ซึ่งผมเนี่ยเข้าไม่ถึงอยู่แล้ว เพราะว่าผมคงไม่เอาเงินไปลงกับ PlayStation แล้วก็ซื้อจอทีวี สอง เค มาเล่นเกม Play แน่ๆนะครับ ผมก็เอาเงินไปซื้อ พี ซี ดีกว่า เออ มันคุ้มกว่าประมาณนี้ ผมก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้รู้จักกับ Astro Bot นะครับ แต่ว่าพอผมเอ่อไปดูสตรีมเมอร์หรือว่าช่องสาว <laughs> ชาวชาวต่างชาติช่องชาวต่างชาตินะครับ คือก็อันนั้นแหละ ก็อันนั้นแหละ อ๋อ เกมนี้มันเป็นเกมสำหรับครอบครัวนี่หว่า เออ แบบเป็นเกมเล่นเพลินๆ เล่นกับลูก เล่นกับภรรยาอะไรประมาณ เล่นเล่นเล่นกับแฟนอะไรประมาณนี้ ก็พอไปดูแล้วเนี่ย อ๋อ เอาจริงๆก็สมควรนะ แต่ว่ามันเป็นเกมนอกกระแสไงคุณ เออ มันมันสมควรอ่ะ มันสมควรที่จะได้แหละ แต่มันเป็นเกมนอกกระแสเว้ย ซึ่งผมก็ เออ ก็ อืม ก็พอรู้จักแล้วก็ อืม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 โอเค รับได้ รับได้ ประมาณนี้นะครับ และทีนี้พอผมเนี่ยคือหวังกับ Wukong ไม่ได้แล้วใช่ไหม ผมก็แบบไอ้อย่างน้อยเนี่ยมือถือเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยเกมมือถือเว้ย เกมที่เรารักเนี่ยมันจะต้องได้สักเกมนะวะ อ่าที่ผมเล็งไว้ก็จะเป็นอ่าเกม Zenless Zone Zero หรือว่าเป็นเกม แซด แซด นะครับที่เขาเรียกกันกับอ่า Wuthering Waves ซึ่งเขาชิงกันอยู่ สอง เกมนี้อ่าประมาณนั้นคือคอมมูมันตึงอยู่แล้วไอ้สองเกมนี้ ผมก็เลยแบบคิดว่าเอ๊ะไม่เกมใดก็เกมหนึ่งแล้ววะเออที่เราต้องได้นะครับสรุปเกมไพ่ครับผมอันนี้ไอเกมไพ่ไอของ mobile อะนะเป็นเกมที่ผมไม่รู้จักแล้วทีเนี้ยผมก็ได้ไปลองเล่นเกมไพ่เนี่ยดูอ่า Where is เนื้อเรื่องครับผม Where is เนื้อเรื่องเกมไพ่โอ้ชิตแล้วหรือว่ามันมีเนื้อเรื่องวะหรือว่าผมเล่นไปไม่ถึงวะผมยังงงอยู่เลย มันเป็นเกมเล่นชิวๆเพลินๆดูดเวลาชีวิตแล้วแบบแล้วมันตัดสินกันที่อะไรอ่ะสรุป Game Award อ่ะอันนี้ผมขอพูดถึงเรื่องของ mobile นะครับ Wuthering Waves เนื้อเรื่องดี Shorekeeper อะไรประมาณนี้แซ่แซ่เอ่อถึงจะเกลียดระบบ พี บี ไปบ้าง แต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็ดีนะครับ เออ เอาแล้วเนื้อเรื่องแล้วเกมนี้ได้ผมก็เลยงงว่าแบบอันนี้คือส่วนตัวนะครับต้องบอกว่าส่วนตัวนะผมผมก็เลยงงเกมไพ่เนี่ยแล้วมันตัดสินกันที่อะไรสรุปอย่างน้อยก็เป็นอย่างน้อยมันต้องได้สักอันละวะเกมนี้กูเล่นนะครับเออก็ก็คือหวังว่าอย่างน้อยนะถ้าไอ้ Wukong เกม พี ซี ไม่ได้นะก็มาหวังกับ mobile นะครับสรุป no นะครับไม่ไม่ได้สักอันเลยก็นี่แหละ คือผมก็เลยคิดว่านะครับอันนี้คือเข้าประเด็นใหม่นะครับ Game of the Year เนี่ยมันตัดสินกันที่อะไรแล้ววะเออจากที่ผมพูดไปข้างต้นว่าจากที่ผมพูดไปขั้นกลางว่าผู้เล่น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทีมงานสื่อประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีมงาน Game Award เนี่ยมันก็ประมาณอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจริงป่ะวะข้อมูลนี้มันมั่วป่ะวะอะไรประมาณเนี้ยผมที่ผมคิดนะมันเป็นอะไรที่ Amazing มากครับสำหรับเอ่อในเนี้ยใน ในยุคปัจจุบันนะเพราะว่าเหมือนว่าที่ผมทำเกี่ยวกับ woke บ่อยๆเนี่ยเพราะว่า แอล จี บี ที คิว มันเหิมเหิมเกริมไปหรือเปล่า คือมันไม่มีความเป็นกลางในการให้อ่ะแล้วเราจะทำเกมเนื้อเรื่องทำไมในเมื่อแบบเราทำเกมแบบใหม่ก็ได้นั่นแหละ คือสิ่งที่เอาจริงๆผมต้องบอกเลยว่าพวก แอล จี บี ที คิว นะครับ หรือว่าพวกที่มันเรียกร้องความเท่าเทียมครับ ส่วนใหญ่เนี่ย อ่าส่วนใหญ่เนี่ยครับคือเขาไม่เล่นเกมครับเกมเมอร์เนี่ยไม่ได้มีหลายประเภทหรอก เอาจริงจากความคิดผมนะเกมเมอร์เนี่ยมันมันไม่ได้มีหลายประเภทครับ ผมคิดว่ามันมีประเภทเดียวนั่นแหละก็คือ เกมเมอร์ที่ จ่ายเงินไปแล้วแล้วเอาเกมเข้ามาเนี่ยเล่นแล้วมันคุ้มไหมแค่นั้นเอง ผมคิดว่านะ ในส่วนของเอ่อที่ว่า เกมที่เราเล่นแล้วเราชอบไหมเนี่ยเราแบบแยกออกเป็น เกมต่างๆอันนั้นนะผมว่ามันแล้วแต่บุคคลมากกว่าแต่ว่าผมมองว่าเกมเมอร์มันมีแค่ประเภทเดียวนะครับก็คือเล่นเกมแล้วมันคุ้มหรือเปล่าแค่นั้นเองเอาจริงๆก็ งงนะ <laughs> พูดมาขนาดนี้แล้วคืองงไอ้ อันนั้นแหละของ mobile อ่ะผมงงมากเลย ส่วนไอ้มือถือเนี่ยไม่งง <laughs> ส่วนของ พี ซี เนี่ยไม่ไม่งงครับเพราะว่าเออเกมไหนได้มันก็สมมงแหละ มันมีเกมไพ่ด้วยหรือเปล่าวะ ถ้าเกมไพ่มาด้วยถ้าถ้าเกมไพ่ได้นี่ผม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 จะปี๊ดแตกกว่านี้นะฮะแต่ว่านะครับก็คือไอ้รางวัล Game Award หรือว่ารางวัล Game of the Year เนี่ยก็ มองเป็นเรื่องขำๆนะเพราะว่า มันจะเหมือนกับงานงานหนึ่งอ่ะแบบที่แบบ เออเราไปมีส่วนร่วมแล้วแบบโอ้ เกมเราไม่ได้แล้วแบบโอ้เราก็เสียใจบ้างแต่ว่ามันเป็นงานงานหนึ่งมันเป็นงานที่แบบว่าอืมก็ดูแบบเอาเพลินๆเอ่อเอาสนุกสนุกก็ ว่ากันไปนะครับคืออย่างน้อยเนี่ย เกมอย่างน้อยเกมที่เรารักเนี่ยไม่ได้ Game of the Year นะครับอย่างน้อยมันก็คงอยู่ในใจเราเสมอไปนี่ครับ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> ก็เหตุผลที่ผมมาเล่าเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆสามารถเสริมได้เลยนะในคอมเมนต์เนี่ยในคอมเมนต์เพราะว่า ผมน่าจะตกหล่นอะไรไปเยอะบ้างนะครับแต่ว่าก็คอมเมนต์อย่างสุภาพนะแล้วก็เอาแบบเอาแบบสร้างสรรค์แล้วแล้วแบบว่าให้คนอื่นมาสามารถเอ่อแจมได้ด้วยอะไรประมาณนี้เอ่อคอมเมนต์แบบเป็นกลางแต่ผมแต่ผมมาพูดนี่ผมเป็นกลางนะวะ <laughs> ผมยังงงตัวเองอยู่เลยเนี่ย ผมก็จะวงเล็บไว้นะครับว่าอันไหนที่มันไม่ไม่เป็นกลางอย่างเช่นเอ่อที่ผมชอบปูคองแล้วก็เชียร์อะไรประมาณนี้อ่า แต่ถ้าเป็นกลางจริงๆเนี่ยผมพูดได้เลยว่าเกมทุกเกมที่เอามา ลงในเอ่อ Game Award นะครับ ใช่ไหมวะคือมันก็เป็นกลางนั่นแหละอ่าก็ทุกเกมก็มีสิทธิ์ได้หมดนั่นแหละครับเออก็แล้วแต่ผู้จัดเขาหรือว่ากรรมการเขาจะเอาไปแล้วกันนะครับอันอันนี้ก็ประมาณนี้ก็ฝากกด Subscribe ไว้นะครับคือ <laughs> ขอ ขอคนละไลค์คนละ sub ครับผมเออก็ช่วยๆกันไปเนาะเออ จะได้มีคลิปแบบมาบ่นแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ไปพบกันใหม่ในปีหน้านะครับก็ปีนี้เนี่ยก็ ก็คงจะต้องปิดฉากด้วยคำว่า Game of the Year นี่แหละครับอ่าไว้ก็ปีหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงใหม่นะครับปีนี้ก็ขอพักผ่อนไปปีใหม่ก่อนไปปีใหม่เนี่ยเอาจริงผมก็นั่งอยู่หน้าคอมนี่แหละก็เล่นเกมไปนี่แหละครับ ประมาณนั้น ไม่ไม่มีแผนที่จะ live stream เลยนะครับ อ่ะก็ไว้พบกันใหม่ปีใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม อ่าสุขสันต์ปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในเอ่อในปีใหม่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ